สวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วนะครับบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ฟาร์มวัวบรามันนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตความคืบหน้าของการทำฟาร์มนะครับ ตอนนี้ฟาร์มก็คืบหน้าไปได้ไกลแล้วครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก็หยุดทำฟาร์มไปก่อน แล้วก็ ไปทำเอ่อโรงเก็บ ฟางนะครับผม พักตรงฟาร์มวัว ก่อนนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต่อเหล็กออกมาจาก เอ่อ ตัวคอกนะครับคอกที่มีหลังคานะครับผมต่อมาอีกเจ็ดเซนนะครับผมโอ้ยเจ็ดเมตรนะครับขออภัยครับ เจ็ดเมตรนะครับเนี่ยครับตัวนี้ คอกที่อยู่บนพื้นดินนะครับผม ต่อมาอีกเจ็ดเมตรนะครับผม และในตัวที่อยู่ใต้หลังคาอีกห้าเมตร นะครับผม ความกว้างเสานี้เสานี้ห้าเมตรนะครับ ส่วนต่อมาอีกทางนี้อีกเจ็ดเมตรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอาไว้ ให้มาเจอดินบ้างนะครับผม เอาไว้เก็บพวกมูลมันนะครับ ก็ คืบหน้าไปได้เยอะแล้วนะครับผมก็ดูไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำที่ให้อาหารแล้วนะครับ ก็ทำด้วยปูนนะครับผมคอนกรีตนะครับ ก็ทำเป็น slope โค้งครับผมให้สวยงามนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ทำรูระบายอากาศด้วยก็ทำรูระบายน้ำนะครับ นี่ครับจะเป็นรูระบายน้ำนะครับผม จะมีรูระบายน้ำนะครับผมเป็นท่อน่าจะเป็นท่อ สองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับผม ท่อสองนิ้วนะครับ น่าจะเป็นท่อสองนิ้วแหละครับประมาณนี้นะครับ ท่อประมาณท่อ พี วี ซี สองนิ้ว เจาะเป็นรู ครับผมอันนี้จะเป็นส่วนของ ที่ให้อาหารนะครับผมเป็นส่วนของที่ให้อาหารก็ทำด้วยปูนนะครับผม ส่วนตัวคอกก็ แบบนี้นะครับ ก็เดินดูด้วยกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับผมก็ทำเป็นคอกเหมือนอย่างกับคอกวัวทั่วไปเพียงแต่ว่าเอามาเปลี่ยนจากที่เราทำเป็นแบบคอกไม้มาเป็นคอกเหล็กแค่นั้นแหละครับ เหล็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กกลมนะครับกาวไนท์นะครับ เหล็กกลมตัวนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ใหญ่กว่าตัวนี้ครับ ประมาณ สามนิ้วผมนะครับ ประมาณสามนิ้วผมนะครับ อันนี้ก็ภาพรวมนะครับ นี่คอกที่ น่าจะ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ใช้เวลาทำนานอยู่ครับ เดินดูไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าก็อธิบายก่อนหน้านี้ไปเยอะแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวครับผมว่าถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้เป็นที่ให้อาหารนะครับผม ในส่วนของโคนมันก็จะใส่ท่อ พี วี ซี นะครับ พี วี ซี สี่นิ้วนะครับผม พี วี ซี สี่นิ้วนะครับ ส่วนด้านนี้จะยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะครับ อันนี้เหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ตั้งแต่เสาไว้ก่อนนะครับ ในส่วนที่ต่อมาจาก หลังคอกนะครับ นี่นะครับขนาดเหล็กนะครับผม นี่ขนาดเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ รองกับท่อ พี วี ซี สี่ สี่นิ้วนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็ได้แต่ตั้งเสาไว้ก่อนนะครับ แต่ส่วนนู้นน่ะ จะค่อนข้างจะคืบหน้าไปได้เยอะครับ ฝั่งทางนู้นครับ นี่ก็จะเป็นที่ให้อาหารนะครับ ที่ให้อาหาร วัวก็จะยื่นหน้ามานะครับ มากินอาหารอยู่ตรง รางให้อาหารนะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังทำที่เก็บฟางนะครับ นี่เป็นที่เก็บฟางนะครับผม ฟางแห้งนะครับ เอาไว้ให้กินฤดูฝนอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือ ภาพรวมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูรอบเลยนะครับผม อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เหล็กที่เป็นราวคอกนะครับผม ก็ดูเอานะครับผมสเปคมันนะครับ เหล็กนะครับ เหล็กที่เป็นราวราวของคอกนะครับ เหล็กที่จะมาทำเป็นราว วิ่งไปอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เหล็กตัวนี้นี่แหละครับ ก็ความคืบหน้าก็ไปได้เยอะแล้วนะครับผม โอเค วันนี้ผมมารีวิว ฟาร์ม วัวบรามันนะครับของผม เป็นฟาร์มที่ค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับผมก็ รีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวอย่าลืมกด subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกด สั่นกระดิ่งช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ